โอ้โหสุดยอดนะครับขบวนรถจักรไอน้ำนะครับมาแล้ว เป็นขบวนรถจักรไอน้ำประวัติศาสตร์แปซิฟิกนะครับวิ่งในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบรมราชินีนะครับ โอ้เสียงมีสุดยอดครับโอ้โหขอหลบแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนเฉียว
นำโดยหมายเลขแปดสองสี่นะครับ
แปดสองสี่นะแปดสองสี่แปดสองสี่มาแล้ว โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ โบกี้จากเฉพาะนะ มาสองตู้แล้วก็ เจ อาร์ เวสนะ เจ อาร์ เวสกี่ตู้นะมาดูกันหนึ่งสอง
ก็ติดท้ายด้วยรถ
สามนะสามตู้นะ โอ้โห สุดยอด
รถ เจ อาร์ ทั้งหมดนะครับผม
ของแท้
ก็เป็นรถชั้นสามสี่ตู้นะครับ
ขบวนรถพอประคองมาแล้วนะครับผมเห็นไฟมาแล้วนะ
อันนี้พอประคองนะครับขบวน รถคนกระติกน้ำ
เออใช่ครับผมกระติกน้ำครับผม
คือคนกระติกน้ำครับ
เป็นกระติกน้ำที่เติมให้กับขบวนรถจักรไอ้น้ำนะครับผม
จะผมจะขอเรียกขบวนนี้ว่ารถพี่เลี้ยงแล้วกัน รถพี่เลี้ยง
เออผมรถพี่เลี้ยงนะ
รถพี่เลี้ยงเลย
ทำขบวนโดย จี เค หมายเลขอะไรเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับผม
จี เค หมายเลข
มาแล้วโอ้โหเร่งเครื่องมาแล้วครับโอ้โหดูดันไม่เกรงใจใครครับผมโอ้โห
หมายเลขอะไรเอ่ย
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์อะไรครับ
สองสาม
มาแล้ว จี เค สี่ศูนย์สองสาม มาแล้วโอ้ โอ้โห จอตรงนี้เลยนะโอ้โห เป็นรถปตคหนึ่งสองหกศูนย์สองหนึ่งนะครับ บี โอ ที
เนี่ย
วันนี้นะผมผมก็ไม่ได้มาถ่ายรถไฟคนเดียวนะเรามีคนมาเยอะนี่ชื่ออะไรครับผมมาเดนหน่อยครับ
แมนเดอร์ซิมครับ
แมนเดอร์ครับผมช่องแมนเดอร์แอน
ฮอกเกสซิม
โอเคครับอย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะครับผม
นั่งตู้ไหนมา
วันนี้เราก็มาอยู่กับจาบอลคนรักรถไฟนะครับผม
สบาย
ผมอย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็อยู่กับยามินรถไฟไทยนะผม โอเคครับ แน่วันนี้พิเศษจริงคนมาเยอะเพียบเลยนะ ขบวนสองแปดศูนย์นะครับด่านพรมแดนบ้านคลองลึกกรุงเทพกำลังจะเข้าสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ เห็นไฟมาเมื่อกี้แล้วนะแต่ว่าคนเยอะนะ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะ เหยียบๆสักนิดนึงนะเพื่อความปลอดภัยนะ เห็นไฟแต่ยังไม่เห็นตัวรถเลย เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองสามห้า วันนี้จัดหนักจัดเต็มห้าตู้เลยนะผม ขบวนรถสินค้าจาก ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับมุ่งหน้าท่าเรือแหลมฉบังนะ ทำขบวนโดย คิว เอส วาย นะ
ห้าสองอะไร
ห้าสองหนึ่งศูนย์ ปิดท้ายด้วยตู้คอนเทนเนอร์สีแดงเข้มนะครับผม
กรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ
อย่าบังกล้องนั่นเดิน
นำโดยรถจากอัลสตอมนะครับผม
ขบวนสามหกเจ็ดนะครับผม กรุงเทพชุมทางชุมทางฉะเชิงเทราโอ้ยลิ้นพันโอ้ย ทำขบวนโดยอัลสตอมนะครับผมหน้าเหลืองมาเลยนะ
หน้าเหลืองมาครับหน้าเหลืองนำโดยหมายเลขอะไรนะครับ
โอ้ เครื่องยนต์พิวซิกเครื่องเดิมเลยนะ original นะ
หมายเลขสี่สามศูนย์สามนะครับ
สี่สามศูนย์สามนะครับผม
มาพร้อมกับรถบชสควีนแลนด์นะครับ
โอ้โหเสียงเบรกครับผมโอ้ย
แรกเลยเสียงเบรกนี้โอ้โห วันนี้มีรถบชสควีนแลนด์มาประมาณ
ตอนนี้ขบวนรถนะผมถึงสถานีปลายทางแล้วนะผมเดี๋ยวจะทำการสับเปลี่ยนนะครับผมเป็นขบวนสามหกแปด
พ่วงปิดปิดหัวปิดท้ายนะครับ
ตอนนี้อัลสตอมสี่สามศูนย์สามกำลังจะทำการสับเปลี่ยนนะครับผม มาอย่างแรงนะเดี๋ยวเรา
อย่างแรงครับมาอย่างแรงโอ้ย
เยียบๆนะ มาอย่างแรกโอ้โหเอาครับเอามาเร็วโอ้ โหมาอย่างแรงครับ
มาแล้วครับ
มาอย่างเร็วว้าว
โอ้โห
ของแท้มาอย่างไวโอ้ย
ซิ่งแบบจนขยะปลิวเลยครับเนี่ยโอ้โห
ซิ่งจงขยะบิวโอ้จริง ขบวนสามหกแปดนะครับ ชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพ กำลังจะออกจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ โอ้โหควันดำมากเลยอะ
ต้นบชส เก้านะครับ
เดี๋ยวทำการสับเปลี่ยนนะครับผมของที่สถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ
ไม่ฟังนะ
อ่าแปดห้าศูนย์ครับผมชักวีดแล้วนะครับ
รถจักรไอ้น้ำนะครับผมกำลังจะทำการสับเปลี่ยนเพื่อทำขบวนกลับกรุงเทพนะครับ โอ้เมื่อกี้ชักหวีดมาแล้วนะมีควันขึ้นโอ้ควันพุ่งเลยนะผม
โอ้
มาแล้วควันพุ่งโอ้โห
ควันพุ่งเลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหอภิมหาควันเลยโห
ที่มหาควัน
ใช่อภิมหาควันเต็มๆเลย
อ่า
โอ้โหของแท้ฮะของแท้
ผมไม่ออก
ออกของแท้แล้วครับผมรอตั้งนาน สองแปดสองออกไปรถจากไอ้น้ำก็เข้ามา
นี่รอตั้งนานแล้วนะครับผมกว่าที่รถจักรไอ้น้ำจะเคลื่อนออกไปนะครับ
ดีใจ
มาเลยมีป้ายบังก็ยังมีมุมข้างล่างนะครับผม แปดห้าศูนย์ครับผมปิดท้ายแปดห้าศูนย์ เบี่ยงแล้วนะกำลังจะเบี่ยงแล้วผม ยังร้อนเลย
รอเป็นชั่วโมงได้
ซูมสักนิดนึงเพื่อให้มันเห็นชัดนะว่าเบี่ยงยังไงนี่นะครับผมเบี่ยงซ้ายซ้ายครับผม เข้ารางสามนะ
ไม่ใช่ใช่ละ คือใช่ละ เออไม่อยู่ เออไม่ไกลเขาเชื่อ ไกลแค่ไหนไม่รู้
ตอนนี้นะครับรถจักรไอ้น้ำกำลังจะทำการ วิ่งมาตรงรางที่สามนะครับผม
ตอนนี้ก็รถจักรไอน้ำมาที่รางที่สามนะครับเพื่อทำการสับเปลี่ยนไปเป็นขบวน
โอ้โหควันดำมาเลยนะควันดำมาแต่ไกล
เก้าศูนย์สี่ นะครับ จากฉะเชิงเทราไปกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
ท้ายท้ายท้าย เป็นคนใส่
ค่อยๆมานะครับผม
อันนี้ก็ค่อยๆมาแล้วนะครับ โหเหมือนชักหวีดพร้อมกันนะ
เอาไงครับผมมาแล้ว มาแล้วโอ้โห ของแท้ของแท้ครับของแท้มาแล้วโอ้ ปิดท้ายด้วยแปดสองสี่ โอ้โหไปอย่างไว
ไปอย่างไวครับท่านผู้ชม โอ้แถมยังควันขโมงด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห
เออ เออเหม็นควัน ควันฟุ้งเลยโอ้โห นึกว่าไฟไหม้ เออ
เสียง
ขึ้นเหรอ